นี้ที่เมืองไทยนี่เวลากี่โมงเอ่ย น่าจะประมาณ4 ทุ่มหรือเปล่าครับ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ประมาณ เที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะกำลังมากันแล้ว คลื่นดีหรือเปล่าครับ คุณจวับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง วางแผนยังไงนะให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเข้ามาในมือ เรื่องนี้ผมว่าสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าการวางแผนนะฮะได้ไหมครับผม เพราะว่าการวางแผนเนี่ยทำให้สิ่งอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในมือได้นะฮะ แผนอะไรอยากได้แฟนนะฮะหรืออยากได้เงินอยากได้อะไรทุกอย่างต้องมีแผนการนะครับได้ไหมครับผมได้ไหมครับผมสวัสดีครับ คุณเอนโดสบายดีไหมครับคุณนิรมนผมเจอคุณบ่อยมากเลย ไม่ได้คุยกันมา5 วัน 6 วันเนอะวันนี้ถ่ายทำเสร็จแล้ว คุณทินพัฒน์ คุณวิรัต คุณนิจิวะสวัสดีครับพูดญี่ปุ่นได้ไหม เพราะพวกคุณนะฮะทำให้ผมเนี่ยพูดภาษาไทยเก่งขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าผม มีความฝันว่าอยากจะพูดภาษาไทยให้เก่งขึ้นเพราะว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการพูดเนี่ยนะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อทุกคน เคยพูดเคยคิดนะครับคิดออกมาได้แต่ว่าพูดออกมาเป็นภาษาไทยไม่ค่อยเก่งไง แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมพูดภาษาไทยได้เก่งก็คือ เพื่อนๆทุกคนทำให้ผมอ่ะอยากพูดภาษาไทยแล้วอยากจะสื่อสารสิ่งต่างๆที่ ตัวเองอยากพูดเนี่ยพูดมาเป็นภาษาไทยได้เนี่ยทำให้เราเนี่ยนะฮะ ทำให้ผมเลยกล้าพูดขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือ มันจะมีคนที่ ทำลายความฝันเราเราอย่าไปเชื่อเราอย่าไปฟังนะฮะ สมมุติว่าฟูจิก็เหมือนกันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะตอนนั้นก็ท้อพอสมควรเลยนะครับก็คือ ตอนที่ฟูจิออกรายการครั้งแรกนะไอ้ฟูจิมันหน้าบึ้งไม่ค่อยยิ้มเลยอะไรประมาณนั้นฮะ แต่พอเราฟังแล้วเนี่ยเราจะท้อมากๆใช่ไหมแต่ว่าเราคิดว่าเราอย่าไปคิดถึงตรงนั้นนะไม่ต้องไปแคร์คนที่ว่าเรานะขอให้เราคิดว่าเราทำดีๆเพื่อประโยชน์นะอยากจะแชร์เรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนะฮะมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ช่วยแชร์ ช่วยอะไรนะเชียร์ผมทำให้ผมเนี่ยฮะ อยากจะทำแล้วก็อยากลงมือแล้วก็ยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งทำมีคนเชียร์ให้ผมนะก็จะทำให้ผมนะรู้สึกมั่นใจแล้วก็ โอ้คุณโมริยะสวัสดีครับผมโมริยะซังเกงกิเดสกา คุณนาดิตนะครับคุณนาดิตอ่านผิดต้องขอโทษนะครับคุณโอซากิครับ คุณอ้าวคุณยามาซากิซังคุณกินจิโร่โอ้คุณโคกิสบายดีไหมครับ คุณพรพัฒน์ครับวันนี้ได้คุยกันดีใจมากเลยตอนนี้ที่เมืองไทยเวลา4 ทุ่มแล้วยังคุยมาสลับเวลาคุยกับผมนะครับ คุณซาโตซาตา <laughs> อ่านผิดต้องขอโทษครับมาวันนี้ครับเรามาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งครับ คุยกันว่านะฮะ ได้ข่าววันหนึ่งว่านะฮะ เอางี้ดีกว่าคุยตรงๆเข้าไปคุยเรื่องประเด็นเลยนะครับว่า มีคนมาปรึกษาผมนะฮะว่า นะฮะบอกว่าอยากลงทุนแต่ทำไมไม่กล้า นะฮะอยากมีแฟนอยากมีตังค์ตอนนี้ปลายปีแล้วนะฮะ แล้วก็อยากเป็นดาราอยากเป็นแอร์นะฮะแล้วทำไมเราไม่กล้ากันนะลองคิดกันครับ <coughs> มีวันก่อนก็มีเพื่อนผมนะฮะ บอกอยากเปิดบริษัท ทำไมไม่กล้ากัน ก็ลงมือทำสิทำไมไม่ทำกันนะฮะ ผมก็บอกว่า แล้วทุกคนติดอะไรเอ่ยลองบอกมาหน่อยครับว่าติดอะไรนะฮะ ก็นะฮะผมก็จะบอกว่านะฮะทุกคนเนี่ยเวลาติดมันมีอยู่ติดอยู่4อย่างเนาะติดอยู่4อย่าง อย่างที่1นะฮะถ้าใครช่วยเขียนได้ก็จะดีนะครับเขียนติดอันที่1นะคือ must นะฮะ must ก็คือว่าต้องนะฮะ คือติดหน้าที่ทุกคนจะติดหน้าที่อย่างเช่นว่าฉันอยากจะลงทุนฉันอยากจะมีบ้านฉันอยากจะนะฮะ <coughs> ติดอะไรก็คือ ติดว่าฉันวันนี้ติดงานนะอยากจะอ่านหนังสือติดงานนะฮะแล้วก็บางทีก็บอกว่า ติดหน้าที่ เลี้ยงลูกอะไรเงี้ยติดนะครับ ก็อีกอันนึงนะฮะจะมีอยู่4อย่างนะครับถ้าใครช่วยเขียนได้ก็ รบกวนช่วยเขียนครับอันที่2นะฮะอันที่1เมื่อสักครู่นี้ติดตัวเองนะฮะติดตัวเองก็คือติดหน้าที่ฉันยุ่ง ติดงานนะฮะติดอะไรต่างๆนะอันที่2ก็ติดตัวเองเหมือนกัน อันที่2ติดตัวเองนะฮะ ติดความสามารถตัวเองครับผมติดว่าอะไรติดว่าตัวเองเนี่ยนะฮะ ฉันมันไม่เก่ง ฉันมันไม่เหมาะ ฉันมันไม่สามารถฉันไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันที่2ก็คือติดตัวเองอันที่3นะฮะ ลืมบอกไปอันที่2นะครับ อันที่1คือ must อันที่2คือ cannot ติดตัวเองนะครับ อันที่3ติด worry ติดคำว่า worry นะฮะ worry นี่คืออะไรก็คือติดคนอื่นแคร์คนอื่นนะฮะ แคร์ว่าคนอื่นจะตีราคาเราไม่ดีประเมินเราไม่ดีอย่างเช่น เธอมันยังอ่อนไปเธอมันยังแก่ไปอะไรเงี้ยเรา แล้วทำไมเราต้องไป แคร์คนอื่น แต่นี่แหละมันคือการกระบวนการที่เรา โดนสมองหลอกลวง นะครับผม อีกอันนึงนะฮะอันที่4อันที่3ก็คือติดจากคนอื่นนะอันที่4ก็ติดจากคนอื่นเหมือนกันนะครับติดอะไรก็คือติด ปฏิเสธ คนอื่นปฏิเสธเรานะฮะปฏิเสธยังไงก็คือ อย่าไปทำเลยถ้าเธอเปลี่ยนงานเธอจะได้เงินเดือนตกสูงกว่านี้เธออาจจะตกงานก็ได้นะอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ เธอทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย แค่หรือไม่คุณพ่อคุณแม่อย่าไปเปลี่ยนเลย งานเนี้ยที่ทำมาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะมันมีอยู่4อย่างนะครับขอทวนนะฮะ1ก็คือmust นะฮะ คือห้าม ติดหน้าที่ตัวเอง2นะฮะติด cannot ก็คือไม่ได้ ติดตัวเองเหมือนกันอันที่3คือติด ผู้อื่นแคร์คนอื่นนะฮะ ติดคนอื่นก็คือกลัวคนอื่นประเมินอันที่4คือ don't คือ ติด กลัวคนอื่นปฏิเสธ อัน4อย่างนี้นะครับเราจะปลดล็อกยังไงนะตอนนี้ให้ทุกคนช่วยคิดหน่อยครับว่าตอนนี้ เราติดอะไรอย่างเช่นว่า อยากจะมีบ้าน อยากจะมี แฟน อยากจะมีเงินนะฮะท้ายปีนะฮะเราจะมีวิธีการปลดล็อกยังไง ต้องขอโทษเดี๋ยวผมขอคุยภาษาญี่ปุ่น日本の方ね日本タイ語わからなくてごめんなさいね。ちょっとタイ語で説明するので、あとタイ語でちょっと説明しないといけないのでごめんなさいね。 <coughs> โอเคครับสี่อย่างนี้นะครับ เราต้องมีแผนเราต้องมีแผนนะครับ เราต้องมีแผน ขอถามก่อนครับว่าสมมุติว่าเราอยากมีแฟนเนี่ย ถามก่อนว่า นะฮะสมองเราต้องมีเหตุผลสมองเราต้องมีเหตุผลนะฮะ เราจะถอดอันที่หนึ่งก็คือนะฮะเราถอดแบบคนสำเร็จนะฮะ ถอดแบบคนสำเร็จเราต้องมีแผนสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ย เราจะไปเที่ยวอ่ะ พรุ่งนี้ใครจะไปเที่ยวยกมือขึ้น นะฟูจิเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวแต่ว่าไม่ต้องไปก็ได้นะฮะเพราะอะไรเพราะผมสนุกทุกวันนะได้คุยกับทุกคนก็สนุกนะครับ มีแผนนะฮะอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็มีแผนใช่ไหมฮะเราจะเรียนเราจะสอบเข้าที่ไหนเราก็มีแผนใช่ไหมฮะทุกอย่างเนี่ยเราต้องมีแผน เราเคยวางแผนชีวิตตัวเราเองหรือเปล่า แต่คำพูดนี้นะดูเหมือนง่ายนะฮะแต่จริงๆแล้วนะฮะ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับให้เราวางแผนชีวิตเรานะฮะเราช่วยกันวางแผนกันดีกว่า โดยการเรามาช่วยกันคิดกันมาวางแผนกันดีกว่า นะครับผมก็นะฮะหนึ่งขอถามก่อนว่า หนึ่งนะฮะให้เราคิดในใจก่อนว่าตอนนี้เราอยากทำอะไรนะอยากได้แฟนอยากได้งานหรืออยากได้งานอยากย้ายงานอยากมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับ เรา คิดในใจกันแล้วหรือยังครับ ถ้าคิดกันแล้วนะฮะถ้าคิดกันแล้วคุณยูอิจิโร่เก่งกิเดสครับถ้าคิดกันแล้วนะครับคิดกันแล้วนะฮะ ถามก่อนแล้วช่วยกันตอบนะครับ ตั้งคำถามว่านะฮะ มันสำคัญกับคุณขนาดไหน มันสำคัญกับคุณขนาดไหน นะฮะ ลองตอบดูสิว่ามันสำคัญกับคุณขนาดไหนสมมตินะฮะ ถ้าคุณอยากได้แฟนเนี่ยนะฮะ มันสำคัญก็คืออย่างถ้าฉันไม่อยากตายคนเดียวอะไรเงี้ย <laughs> อยากไม่อยากโดดเดี่ยวอะไรเงี้ยให้เราวางแผน ตั้งคำถามและตอบคำถามให้ได้ถ้าเราตอบไม่ได้สมองจะไม่มีเหตุผลนะฮะให้ใส่เข้ามานะครับว่าเรา มีแผนนะฮะคำถามยิงคำถามว่ามันสำคัญกับเราขนาดไหน มันสำคัญกับเราขนาดไหน นะครับอันที่สอง นะฮะ แล้วทำไมคุณถึงต้องการ แล้วทำไมคุณถึงต้องการ นะครับ เพราะว่าอยากมีลูก อะไรเงี้ยฮะสมมติคนที่มีอยากมีเงินอยากมีกิจการนะฮะเพราะว่าฉันอยากจะเท่อยากจะเด่นนะฮะถ้าสมองเรามีเหตุผลนะฮะเราจะลงมือทำ สำคัญมากนะครับ ทำไม เราถึงต้องการ แล้วมันสำคัญกับชีวิตเราขนาดไหน สำคัญมากครับ ลองถามแล้วก็ตอบเราเอง นี่คือคำตอบตอบตัวคุณเองนะครับอันนี้ เป็นการวางแผนชีวิตคุณเลยนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าการวางแผนชีวิต เรายังวางแผนในการเรียนหนังสือใช่ไหมฮะเราวางแผนที่จะไปให้ลูกเราเรียนที่ไหนเราวางแผนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่น นะฮะแต่เราไม่เคยวางแผนให้กับชีวิตเรา ตรงนี้ถ้าเราวางแผนให้กับชีวิตเรา เราจะสมองเราจะส่งเราไปให้ถึงความสำเร็จนั่นเองครับ อย่าลืมถามให้ได้นะครับอีกอันที่สามครับ ฉันจะเปลี่ยนฉัน ได้ยังไง ฉันจะเปลี่ยนฉันเองอย่างไร นะอันที่สามนะ ช่วยเขียนนะครับ ทำไม อันที่หนึ่งนะครับ คนที่เพิ่งมานะครับก็ขอทวนครับ ทำไม มันสำคัญกับฉันทำไมมันสำคัญกับฉันนะฮะ แล้วก็นะ ฉันจะเปลี่ยนฉันเองได้อย่างไง ฉันจะเปลี่ยนฉันเองได้อย่างไรโอ้โหขอบคุณมากที่กดไลค์มาเยอะแยะเลยครับเป็นกำลังใจขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ แต่ไม่รู้ว่าใครกดให้นะต้องขอขอบคุณครับขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้เป็นกำลังใจได้มากเลยครับผม ฮะ ฉันอีกทีนะครับ ฉันจะเปลี่ยนฉันเองได้อย่างไรฉันจะเปลี่ยนฉันเองได้อย่างไรนะครับอย่างฟูจินะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฉันจะนะฮะ ซวย นะ โอเคจะนะ คนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จต่างกันยังไงนะครับคนที่สำเร็จ กับคนที่ไม่สำเร็จคือคนที่สำเร็จนะฮะ ก็มีคำถามเหมือนกันแล้วก็จะท้อเหมือนกันแต่ว่าเขามีแผนการเขามีกระบวนการครับผม กระบวนการที่ว่านี้นะฮะก็คือมีการวางแผนเหมือนกับการไปเที่ยว การจีบสาวหรือการกระบวนการ ต่างๆนะครับ แต่ว่า เขาบอกว่ามีวอนอยู่3วอนเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับพรุ่งนี้จะมาคุยถึงเรื่องวอนนะฮะ มีวอนอยู่3วอนนะฮะ วอนก็คือ พรุ่งนี้ฉันต้องการไปเที่ยวนะฮะวอนก็คือฉันหิวนะฮะแต่สิ่งที่วอนเนี่ยนะฮะโหขอบคุณมากส่งไลค์มาเยอะเลย ใครเอ่ย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ วอน ที่สำคัญตอนนี้ นะฮะกับวอนที่สำคัญในอนาคตเรา ให้เราดูให้ดีนะครับ วอนที่สำคัญกับอนาคตเรากับชีวิตเรามันคืออะไร นะครับ แค่สักคุณมิเตมัสือ <laughs> วอนที่สำคัญกับชีวิตเรามันคืออะไร นะฮะให้เรา ดูให้ถูกนะครับเพราะว่าอะไรสมองต้องการเหตุผลนะฮะ ถ้าวอนนั้นสำคัญกับชีวิตเรา เราก็จะตอบ ดังนั้นนะฮะจริงๆแล้วผมอยากจะคุยแบบรีแลกซ์กันสบายๆนะครับแต่ว่านะฮะ ถ้ามีเวลาผมว่าผมต้องจัดสัมมนาใช้เวลา1วันเลยมาดูชีวิตตัวเราเองมาดูตัวเราเอง มาวางแผนชีวิตกันดีกว่านะฮะถ้าวางแผนชีวิตเราได้ดี นะครับผม เราก็จะเดินทางได้ถูกใช่ไหมฮะเพราะอะไรเพราะว่าเราตอนนี้ทุกท่านอายุเท่าไหร่แล้ว20 30 40 15นะฮะ นะครับ เราเปลี่ยนชีวิตเราไม่ได้เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราไม่มีแผนการในการวางแผนชีวิตเรานั่นเองครับผม ผมมองโทษทีผมมองกล้องผิดนะมองอันนี้ใช่ไหมฮะมองอันนี้เนาะ <laughs> นะครับ เรามาช่วยกันวางแผนชีวิตเรากันดีกว่าเนาะเหมือนกับวางแผนการเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น นะฮะปีใหม่เราจะวางแผนไปเที่ยวไหนนะครับถ้าเราวางแผนดีสมมติว่าถ้าเราไปญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ เราวางแผนว่าเราจะไปเที่ยว นะครับผม ในวันหนึ่งเนี่ยจะไปโตเกียวจะไปที่นี่ที่นั่นที่นู่นถ้าเราวางแผนดีเราจะไปได้เยอะถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราวางแผน ไปถ้าเราไม่วางแผนนะฮะ เราก็จะสเปะสปะสเปะสปะนะฮะแล้ว ชีวิตเราจะเป็นยังไงครับวอน ที่วอนสำคัญมากๆเราต้องการวอนแบบไหนนะครับ ขอบคุณครับคุณพรพัฒน์อายุ60นะครับไม่มีคำว่าสายนะครับเพราะว่าอะไรวันก่อนนะฮะเคยดูตอนคุณยายวาดะไหมครับอายุ79เธอใช้เวลา1ปีนะฮะเปิดบริษัทได้เลยใครไม่ได้ดูนะครับลองดูให้ได้นะครับ นะฮะใช้เวลาแค่1ปีมีรายได้100 ล้านน่ะ มีรายได้100 ล้าน ดังนั้นนะครับ เราต้องปลดล็อกความคิด เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ เรามาช่วยกันปลดล็อกกันนะ วางแผนชีวิตกันดีกว่า เดี๋ยวฟูจิจะจัดสัมมนานะครับ เรามาวางแผนชีวิตกันดีกว่าเนาะ โอเค ถ้าชีวิตเราเป็นยังไง วางแผนชีวิต โอ้โห วันนี้มีคนกดไลค์มากเยอะเลยอะผมรู้สึกประทับใจมากครับผม ขอบคุณครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันนะครับว่า วิธีการวอนนะฮะ วอนเรามีอยู่3อย่าง เราต้องดูให้ถูกนะครับ วอนวันนี้ แต่ว่า สำคัญแค่แป๊บเดียว กับวอนวันหน้านะครับ แต่สำคัญถึงชั่วชีวิตเลยนะครับ เรามาวางแผนกันดีกว่า โอเคไหมครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เนาะ แต่วันนี้อีกประมาณอีก3วันจะไปเมืองไทยแล้ว ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่รบกวนดีกว่าเนาะ แล้วเจอกันครับ โอ้สมัครเลยเหรอครับผม เดี๋ยวจะมีบรรยายนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนี้เดี๋ยวผมกำลังจะจัดนะครับ งั้นผมก่อนไปครับ ขอบคุณมากครับที่มีให้แรงบันดาลใจผมครับ ผมจะจัด สัมมนากำลังดูนะครับว่าจะเช่าพื้นที่ตรงไหน ใครมีพื้นที่ให้ผมนะจะจัดสัมมนา แต่ตอนนี้คือถ้าจัดสัมมนาแล้วนะฮะ มันต้องมี ค่าเช่าไงนะถ้ามีที่เช่าที่ถูกๆเนี่ยจะได้จัดให้มันถูกๆเนาะ แล้วก็มีอาหารเที่ยง เราจะจัดเช่าสัมมนา คือจะมีสัมมนา1วันเต็มๆเลย และตอนนี้ผมมีอยู่ในใจแล้วนะฮะ มีอยู่ในใจอยู่2เรื่องนะฮะ ก็คือ จะเชิญนะฮะ เพื่อนผมคนหนึ่งเป็นนักจิตวิทยานะฮะ สามารถ ใช้วิธีการอ่านใจดูรู้เลยว่าเพื่อนเพื่อนนะฮะ คนนี้นิสัยยังไงนะฮะ เราสามารถอ่านใจเขา เขาชอบแบบไหนยังไงเนี่ย จะเชิญเข้ามาบรรยายด้วย บรรยายคู่กับผมเลยนะฮะ ใน คิดว่าประมาณเดือนอีกไม่นานนี้ประมาณเดือน3เดือน4นะฮะ กำลังจะเริ่มจัด แต่เดี๋ยวอีก3วันผมไปเมืองไทยแล้วผมจะไปดูสถานที่เช่าเนาะ ถ้าเช่าได้ถูกก็จะได้จัดได้ถูก แล้วจะเอาเงินเนี้ยมาเป็นค่าบรรยาย และวันที่27นี้ผมจะไปบรรยายให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสนะครับ ไปที่ไหนนะ คราวนี้ไปที่ ไม่ใช่ชุมพรหรือที่ไหนผมลืมแล้ว อ๋อ ไปที่อุบล ลืมบอกไปใครอยู่อุบลนะ ให้กำลังใจด้วยครับ วันก่อนไปชุมพรใช่ไหมไปพะเยา และคราวนี้วันที่27อีก4วันอีก5วันนี้จะไปอุบลแล้ว ดีใจมากเลยจะได้เจอเพื่อนๆน้องๆที่อุบลครับ แล้วก็บรรยายฟรีเช่นเคย บรรยายฟรีเช่นเคยครับ โอเค แล้วเจอกันครับ แล้วเจอกันครับ มาตาเน่สวัสดีครับ สวัสดีครับ